กราบสบายดีสบายดีหรือสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศมาพบมาพ้อผมมาเจอกับบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้สบายดีลูกเนาะ
สวัสด
สบายดี
ี
กำลังสิไปหาอีแม่เนาะแม่
หับแม่เด้อ
แม่หลานใหญ่เกี่ยวข้าวอยู่สิใกล้สิฮอดโมงเลิกแล้วเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาไปชมนำกันเลยบ่าวจ้ำม้ำก็หามาแต่เซโนเนาะห่างจาก เฮือนบ่าวจ้ำม้ำก็ประมาณสามสิบกว่าโลเนาะไปหาแม่เนาะ ไปเบิ่งมื้อนี้ก็ปวดแขนแหน่ก็เลยได้หยุด แขนพลิกเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาไปชมกันเลย ทางไปเนาะหมู่บ้านหนองผือ อันนี้ก็เส้นอ้อมมหาลัยเนาะ เมียบ่าวจะมั่มก็มาเกี่ยวข้าวอยู่นี่ บ่าวจะมั่มกำลังเกี่ยวข้าวแล้ว ทางก็เป็นแบบนี้ก็จะซัดจักหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ไปนะ บางบ่อนก็เกี่ยวแล้วปั่นแล้วแล้วเนาะ บางบ่อนก็ยังอยู่เนาะ บ่มีคน แล้วเทื่อ บรรยากาศรอบๆมหาลัยเนาะ หกร้อยกว่าเฮกตาร์เนาะ เปรียบเทียบเป็นไร่ก็หลายร้อยไร่ ภาษาไทยเฮกตาร์หนึ่งคือร้อยคูณร้อยเนาะ คันภาษาไร่ไร่หนึ่งก็สี่สิบ สี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรเนาะพี่น้อง นี่ก็บ่ได้ค่อยไปนำ ได้แหน่แล้วก็เลยถ่ายถ่ายเวียกถ่ายผู้เดียวเลยพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนอยู่ซ่านแหน่ อีกอย่างตัวเองก็ยัง ยังรักษาตนรักษาโตอยู่เนาะ จะมาก็ต้มยาอยากกิน มาเริ่มไทยมากินข้าวแซ่บครับ
เฮีย
มันก็เริ่มเป็นบ้านคนหมดแล้วเนาะ แถวนี้ก็เม็ดกะเลละพันบาทเนาะ บางบ่อนก็แปดร้อยบางบ่อนก็พันหนึ่ง ไอ้โน่ไปไสลูก เดี๋ยวสิไปไสนี่ ไปหาแม่ใหญ่บ่ โดยล่ะ ทางเข้าประมาณสี่มุมเนาะทางเข้าโรงเรียนมหาลัย อันนี้ก็แม่นทางออกทางเข้าเนาะ ป้ายประกาศขายดูเนาะ จากเรือนบ่าวจะมามามา เมียบ่าวจะมามาเกี่ยวข้าวก็ประมาณ ก็บ่ไกลปานใด ประมาณสามกิโล เพราะว่าเป็นทาง เป็นทางแดงอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง ลูกเลยมาเซโนแล้วก็กลายมาเลยย้านค่ำเพิ่นบ่มีรถมา เลยบ่าวจะมาเลยมาหาเพิ่นเนาะ หนทางก็ยังแบบแบบนี้ มันยังเป็นป่าเป็นดงอยู่พ่อแม่พี่น้อง ภายภาคหน้ามันเจริญมันก็สิเป็นคอนกรีต ห้องแถวหลายเพราะนักเรียนเพิ่นมาเช่าแถวนี้หลายเนาะ มีทุกแขนงการเลยเนาะโรงเรียนมหาลัย เรียนภาคเกษตรมหา อ่าบัญชีธนาคารมีครบเบิดเนาะ นักเรียนเพิ่นก็เช่าแถวนี้ก็มี เขาก็แล้วเป็นบางส่วนเนาะ เครื่อง เอาไว้ให้งัวให้ควาย มันอยากเป็นคลื่นนี่นะถนนหรือว่าหนทาง ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะให้มันผ่านกดมันได้พิน ให้มันได้พินไวๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าหาเงินมารักษาตัวเองแหน่เนาะเลี้ยงครอบครัวแหน่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำ ชาแนล แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะให้มันผ่านกด YouTube ไวๆเนาะ เนื่องจากบ่าวจ้ำม้ำก็บ่ได้ค่อยลงเนาะ ก็ได้ค่อยถ่ายเอาน้องลงแหน่ จับดีลูก แต่อย่ารับนะ บรรยากาศใกล้สิฮอดแล้วประมาณประมาณนี้ แปดร้อยกว่าเมตร เมื่อสิเมื่อออกทางใหญ่เลยอันนี้มาทางลัด ทางบ้านน้องคือในนี้เนาะหนทาง ทางไปมันก็สิออก ไม่ออกไปสอดทางครัวมิตรภาพไทยลาวเลยเนาะ ออกไปได้ทุกทางเนาะ อาชีพแบบชาวไร่ชาวนาบ้านนอกเรา แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง อยากสั่นจักหน่อย มันคุ้มหลาย ขี้ฝุ่นเด้อหลับตาเด้อ นี่สิเป็นน้ำคำเนาะ บางคนมาเมื่อเช้านี่ยังบ่ทันปั่น มาตอนแลงนี่ปั่นแล้วแหล้วเนาะ เฟืองขายก็ได้พ่อแม่พี่น้องเขาอาจเป็นเครื่องแท่ง จักก้อนเท่าใดบ่รู้ สองสี่หก แปดเก้าคนเนาะเกี่ยว วันละร้อย ร้อยกับ ยี่สิบห้าบาทเนาะร้อยยี่สิบห้าบาท แสนกีบพ่อแม่พี่น้อง นี่น้ำ ปลาซิว โอ้ปลาซิวหลายเด้ออยู่นี่ ปลาซิวน้ำหมอกบ่อเลยพ่อแม่พี่น้องมันเป็นน้ำคำแทน ปลาซิวสิหลายเลย
ดำแล้วมันตายแล้วเจ้า ชุมห้าวดำแล้วมันตายแล้ว
ดำจักเถื่อนี่นาตัวนี้ ดำเถื่อเดียวบ่หรือว่าแซมใส่อีกน้ำบ่ได้ท่วมติเนาะ มันเป็นน้ำคำบ่แถวนี้คือไหลอยู่ตลอดเลย
น้ำคำน้ำค
เขามิได้น้ำหนักขนาดเลยนะนี่
ดำแล้วมันตายแล้วจักเราไปเอาก้าเดี๋ยวมาใส่
นี่นะบรรยากาศหนทาง หน้านี้ก็นาเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวข้าวปั่นข้าวเนาะ ปลาซิวนี่น้ำค่ำพ่อแม่พี่น้อง ไหลอยู่ตลอดเลยเด้อ ปลาซิวก็หลาย นี่ก็เป็นห้องแถวของเพิ่นเนาะ เป็นเฮือน เฮือนคนมาเลยนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อน บ่ลงมาได้เปื้อนนะ โน่ได้ยัง ทางนี้ดีแล้ว ทางนี้ก็ปั่นเนาะทางนี้ก็ หนทาง ทางเมืองเฮือนบ่าวจะมั่มเนาะ อันนี้ออกทางซอย อันนี้ออกทางใหญ่ ออกไฟแดงเลยออกไปครัวมิตรภาพเลยเนาะ
แม่ได้รถแม่ได้รถ
เจ้าคือผู้ใส่หมวกใส่ยังไงเฮ้ย
แม่ได้รถ แม่ได้รถ
<laughs>
รถ
นี่เนาะมาฮอด บ่อนั้น เมียบ่าวจะมั่มมัน นี่แหละบรรยากาศเกี่ยวใกล้สิแล้วแหละเหลือให้ชุดท้ายบ่นี่ ผู้ใดยังโสดผู้บ่าวไทยสนใจได้นี่เด้อ <laughs> นี่เนาะมาฮอดนี่ อ๋อต้องปิดนะ ปิดหน้าปิดตาคักกะเลย ปิดหน้าปิดตาคักกะเลยสาวไก่ บ่าวแม็กบ่ได้มามื้อ <laughs> เนาะ นี่แหละบรรยากาศบ้านน้องคือเขากำลัง เฮ็ดไร่ไถนาเนาะ ดำไร่ดำนาเกี่ยวข้าว มันสิเป็นน้ำค่ำเด้ โอ้น้ำออกบ่อไหลเลย เข่าน้ำได้น้ำหนักดีว่ะเข่างามเลยเข่าเรา อันนี้ก็เขตบ้านหนองผือเนาะ